สวัสดีครับ มื้อนี้พามาตกปลาหน้าดินนะครับ ไม้เก่าแล้วครับ นี่ครับไม้ มื้อนี้มีเบ็ดมา6หลังครับผม ถ้าติดตามกันเด้อครับว่าจะได้ตัวบ่
กิ้ง
มาแล้วครับ เพิ่นมาให้โชคอีกแล้วครับ เจ้าทินมาแล้วครับ ให้โชคให้ลาภ ลอยมาอยู่ครับผม มาแล้วครับมาแล้วสิมาหาเฮียอีกแล้ว นี่ครับ มาไกลแล้วครับ ไปทางไฟทางมัน ขึ้นเฮียแล้วครับผม <laughs> ไปทางไฟทางมันครับ
เพิ่นมาให้โชค
มันมานครับมันมานไปแล้วครับ
มันขึ้นมา
โอ้
เพิ่นมาให้โชค
เพิ่นมาให้โชคคือสิมานอยู่เด้อครับบัดนี้
มันขึ้นเรือเลยวะ
<laughs>
สวรรค์ที่เยี่ย
ครับเอาแล้วครับ กินแล้วครับ เอาแล้วครับ ตัวแห้งครับ ตาเบิ่งตัวมันนะครับ มันสิตัวใหญ่ป่ะครับ โอ้โห รุดครับผม โอ้เสียดายครับรุดครับ ตัวงามอยู่ครับ คือว่าหมานเห็นเนาะครับ เอาแล้วครับ โอ้ยหลุดบ่เนาะ
นี่ครับปลาติดแล้วครับนี่
โอ้ย แม่นหลุดบ่เตอ
โอ้ย
กระดิ่งออกโอ้ยหลุด
หลุด
พันกระดิ่ง
โอ้ย บอกแล้วเลียนไปโลดถือกล่องแล้วอยู่แล้ว
โอ้ยหลุดแล้ว โอ้แล้วกำลังกด
พันอยู่ข้างถึง กดอยู่กำลัง1 วิ
อ้าวอยู่ครับอยู่
อ๋อ อยู่บ่ครับ
ครับอยู่
โอ้ดึงกันนะครับ
ว่าจะหลุดครับมันย้อน
พันเตอร์เตรียม สถานการณ์เป็นยังไงครับว่างเมื่อกี้
นึกว่ามันหลุดครับ วิ่งเลียนน้ำมาทันเลย
โอ้ขนาดบริสนอย่างเลยเนาะครับเนาะว่างเมื่อกี้เนาะ
ครับ พานเตอร์
พันเตอร์
มาซอยครับ
พันเตอร์
โอ้ตัวว่าไงครับ
โอ้โตบ่ค่อยใหญ่
ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ เอาให้ได้ครับ
อยู่เสยครับนี่ เบิ่งครับมันโอนโตนวะมันเขียนว่าเบิ่ง
บ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่
โอ้ ประมาณโลครับ
โอ้เอาครับเอาครับ
โอ
โอ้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 
้ ขึ้นบกเลยครับ
<laughs> โอ้ย
ขึ้นไปครับ
ขึ้นไป
มาเลยครับ
โอ้
โอ้บ่ใหญ่ครับ
บอกทอดใดครับ
โอ้ย
นึกว่าเตียสิรุดแล้วเลียนนำบ่ทัน
เบิ่งกันครับนี่ นึกว่า
โอ้
มันหลุดไปครับที่ไหนใดมันเลียนย้อนครับนี่ โตบ่ใหญ่ครับผม พอดีพานเตอร์เพิ่นมาซอยครับ
พันเตอร์มาพอดี
ตัว แรกเพิ่นบ่ทันมาเพิ่นกำลังกินข้าว
เลยหลุด
เลยเอาบ่ได้ครับ ติดเงียงครับ
แรงเยอะมากครับ
ติดเงียงครับเอาเบิ่งปลาครับผม
โอ้
มันมาแล้วครับนึกว่าแต่สิกินแห้วครับที่แรก
ประมาณจักโลครับ
ประมาณโลนึงนี่แหละครับ
ครับโตบ่ใหญ่แห้ง
บ่ใหญ่ครับ ครับถ่ายติดตามเบิ่งครับ
แต่ว่าก็ บิดโกง
สวัสดีครับมื้อนี้ได้ปลาตัวเดียวครับ อันนั้น สิไปก้อยแรงครับ <laughs> ฝากติดตามเบิ่งเด้อครับขอบคุณครับ